วันนี้นะคะนี่ก็มีวิธีง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้ต้นพริกของเรานะคะ เป็นพุ่มสวยค่ะทุกคน แล้วก็ออกดอกติดผลเยอะๆด้วยนะคะ วิธีง่ายๆของนี้นั่นก็คือ เวลาเราจะปลูกพริกนะคะ เราจะต้องทำการตัดยอดพริกซะก่อนนะคะ หรือว่าถ้าใครปลูกแล้วนะคะ เราค่อยตัดก็ได้ค่ะ ทั้งสองวิธีเนี่ยตัดก่อนปลูกหรือว่าปลูกแล้วค่อยตัดดีนะคะ นี่ว่าทั้งสองวิธีเลยค่ะ สามารถทำได้นะคะ เขาก็จะแตกพุ่มสวยๆงามเหมือนกันค่ะ สำหรับนี้นะคะ นี่ก็ปลูกไว้อยู่ที่สามสัปดาห์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ นี่ก็ค่อยทำการตัดยอดพริกค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ พอนี้ตัดเสร็จนะคะ หลังจากนั้นประมาณสองสัปดาห์ค่ะ เขาก็จะแตกพุ่มสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ ที่นี่ทำการตัดยอดก่อนปลูกนะคะ ทุกคนเขาก็จะค่อยๆนี่ค่ะ แตกยอดแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนสวยๆค่ะ นี่ก็อยากจะทำการเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะว่าเราจะตัดยอดก่อนปลูกหรือว่าหลังปลูกก็ได้ค่ะ พริกของเรานะคะ ก็จะแตกกิ่งเป็นพุ่มสวยๆได้เหมือนกันค่ะ
นี่ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ ที่นี้ทำการตัดยอดไปค่ะทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่สามพุ่มค่ะทุกคน นี่นะคะ สามยอดสามกิ่งค่ะ นี่เป็นที่เดิมนะคะ ที่นี้เด็ดไปค่ะ ถ้าเราอยากจะให้เขาแตกกิ่งแตกยอดขึ้นมาใหม่อีกนะคะ เราก็สามารถทำการตัดยอดได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีกรรไกรนะคะ เดี๋ยวนี้จะเด็ดออกให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเขาก็นี่ค่ะ ก็ง่ายๆค่ะทุกคน แค่นี้เองนะคะ แล้วก็พริกเขาก็จะค่อยๆแตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ เราก็จะได้ยอดใหม่ขึ้นมาอีกรอบนะคะ ทุกคน ยอดของพริกนะคะ ก็สามารถเอาไปทำกับข้าวได้นะคะ ส่วนมากที่บ้านนะคะ นี่ก็จะชอบเอาไปทำแกงอ่อมค่ะ อร่อยดีค่ะทุกคนนี่ก็เป็นพริกนะคะ ที่นี่ปลูกไว้ในกระถางค่ะทุกคน พอนี่ปลูกแล้วนะคะ เขาโตแล้วนี่ก็ค่อยมาทำการตัดยอดค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นพุ่มสวยๆนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ